วันนี้ค่ะหนูก็จะพาชมที่ดินนะคะ ที่ไม่ต้องถมดินเพิ่มเลยนะคะ เหมาะที่จะมาสร้างบ้านพักอาศัยสร้างบ้านสวนนะคะ หรือจะมาซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกกับหลานได้เลยนะคะ แปลงนี้บริเวณที่หนูยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนสาธารณะที่เป็นถนนหินคุกนะคะ จะเชื่อมมาจากถนนคอนกรีตทางเข้าหมู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องเนยค่ะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้ค่ะหนูก็จะพาชมที่ดินนะคะ ที่ไม่ต้องถมดินเพิ่มเลยนะคะ เหมาะที่จะมาสร้างบ้านพักอาศัยสร้างบ้านสวนนะคะ หรือจะมาซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกกับหลานได้เลยนะคะ แปลงนี้ แปลงนี้นะคะ เส้นทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ บริเวณที่หนูยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนสาธารณะที่เป็นถนนหินคุกนะคะ ถนนหินคุกเส้นนี้นะคะ ก็จะเชื่อมมาจากถนนคอนกรีตทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะ ก็จะเชื่อมมาจากถนนลาดยางหมายเลขสองสามหกเก้าอีกทีนะคะ ถนนลาดยางนะคะ หมายเลขสองสามหกเก้านะคะ จะอยู่ห่างจากแปลงที่ของเราไปประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และถนนลาดยางหมายเลขสองศูนย์ห้านะคะ หรือถนนสุรนารายณ์นะคะ จะอยู่ห่างจากแปลงที่ของเราไปประมาณสี่กิโลเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะจากเสา หลักแดงตรงนี้นะคะถึงเสานี้นะคะ ตรงนี้นะคะบริเวณนี้เป็นถนนนะคะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ ที่เจ้าของนะคะได้ทำการหักแบ่งเป็นทางสาธารณะแล้วนะคะ ปัจจุบันก็จะเป็นถนนดินนะคะ ความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าไปยังแปลงที่ของเรานะคะ แปลงที่ของเรานะคะจะอยู่ด้านในนะคะ เข้าไปจากถนนหินคลุกนะคะ ประมาณ แปดสิบ เมตรจะถึงแปลงที่ของเราเลยนะคะ แปลงนี้นะคะเจ้าของนะคะได้ทำการรังวัดสอบเขตปักหมุดเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงๆไว้ให้ครบทุกจุดทุกมุมแล้วนะคะ ท่านไม่ต้องไปรังวัดสอบเขตเพิ่มเติมเลย แปลงนี้เอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ตอนที่เราถ่ายทำอยู่นะคะ ยังอยู่ในขั้นตอนการรอรับโฉนดนะคะ เนื้อที่นะคะก็จะ สองร้อย ตารางวานะคะ ขายยกแปลงนะคะ ในราคา สามแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาที่ดินที่เป็นที่เปล่าไม่ต้องถมดินเพิ่ม แปลงที่ดินอยู่ระดับเดียวกับถนนนะคะ แปลงนี้นะคะ หนูขอแนะนำเลย นี่นะคะ แล้วก็มาถึงแปลงที่ของเราแล้วนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ จากเสานี้มาถึงเสานี้นะคะ ตรงนี้คือบริเวณถนนนะคะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ พาดยาวไปตรงนู้นเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงที่หนูนำเสนอไปเบื้องต้นนะคะ แปลงนี้นะคะ อยู่ติดกับเพื่อนบ้านเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อม แปลงนี้นะคะ หันหน้านะคะมาทางด้านทิศเหนือนะคะ มีหน้ากว้างที่อยู่ติดกับถนนนะคะ กว้างถึง สามสิบหก เมตร ยาวลึกจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ ยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ แปลงนี้มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายมากๆนะคะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางหมายเลข สองสามหกเก้า มาแค่ สอง กิโลเมตร และอยู่ห่างจากถนนลาดยางหมายเลข สองศูนย์ห้า ถนนสุรนารายณ์นะคะ ห่างมาแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และอยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลสะพะที่ว่าการอำเภอพระทองคำนะคะ สถานที่สำคัญสำคัญของตัวอำเภอพระทองคำนะคะ ห่างมาแค่ ห้า กิโลเมตรเช่นเดียวกันค่ะ แปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมานะคะ ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็มาถึงแปลงที่ของเราแล้ว และแปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านท้ายแปลงที่ดินของเราแล้วนะคะ ท่านก็จะสังเกตนะคะ ว่าแปลงที่ของเราคะได้ทำการปักหมุดไว้ให้ครบทุกจุดทุกมุมแล้วนะคะ ไม่ต้องไปรังวัดเพิ่มเลยนะคะ แปลงนี้ บรรยากาศดีมากๆ ไม่ต้องถมดินเพิ่ม มาสร้างมาพักอาศัยจะมาล้อมรั้วได้เลยนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านห้วยยางใต้นะคะ หมู่ที่ห้า ตำบลสะพะ อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานะคะ หนูขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ แต่วันที่หนูนะคะมาถ่ายทำนะคะ คลิปนี้ แปลงนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการรอรับโฉนดนะคะ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ขายยกแปลงนะคะ ในราคาแค่ สามแสน บาทเท่านั้น หากใครนะคะสนใจแปลงที่ดินแปลงนี้นะท่านสามารถเดินทางมาชมที่ดินด้วยตนเองนะคะ ตามพิกัดที่เราได้แนบไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือ แอดไลน์นะคะเข้ามาที่ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ